มหา รวมพี่น้องรวมดวงใจ วิไลตา เปี่ยมอุราครางานบุญอุ่นดวง มาน อันกุศลผลบุญที่ร่วมสร้าง จะเป็นทางนำสุขทุกชั่วกาลปวสาน ขอผู้ร่วมสร้างกุศล ผลทาน จงสำราญเกษมสัน นิรันดร์ ทา ดอกเอ๋ยเจ้าดอกทานตะวัน ขอถวายมหากุศลนั้นแด่องค์ราชัน ของไทยเอ๋ย
สรรเสริญ
เพลงสรรเสริญเปิด
เพลงสรรเสริญบารมี ท่านต้องไปวาง ตรงพานแว่นฟ้า เพลงสรรเสริญไม่ขึ้น
ค่ะขณะที่เจ้าภาพจุดธูปเทียนนะคะตั้งจิตอธิษฐานพนมมือนะคะ ค่ะขณะนี้สงบนะคะ
ผ้าพระกฐินพระราชทาน พร้อมทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ประกอบด้วยพระราชศรัทธาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้ข้าพเจ้า นายพรเทพ นางกิติยา เด็กชายเควิน พันศรี และครอบครัว พร้อมคณะผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย อัญเชิญน้อมมาทอดถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาการถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ขอพระสงฆ์จงรับผ้าพระกฐินทานนี้ เพื่อกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตนั้นเทอญ
ผ้าพระกฐินพระราชทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กรอบด้วยพระราชศรัทธา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานให้นายพรเทพนางกิติยาพันศรีและครอบครัว พร้อมด้วยคณะผู้มีศรัทธาทั้งหลาย
ผ้าพระกฐินพระราชทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควร แก่พระมหาธีรวงศ์ญาณสุธีโร
ค่ะ เดี๋ยวค่ะส่วนบุคคลที่จะถวายปัจจัยไทยธรรมเตรียมตัวเลยนะคะคุณชาพร กัญจกรคุณคำพรคุณพี คุณนีเน่ค่ะ เชิญเลยค่ะแล้วรับ เชิญเลยค่ะอยู่หน้านะคะหน้าพระสงฆ์ ประเคนเลยค่ะประเคน ที่เหลือ